หวาดระแวงคือภาวะผิดปกติทางความคิดที่ทำให้เคลือบแคลงสงสัยหรือระแวงผู้อื่นอย่างไม่มีเหตุผล ผู้ป่วยอาจรู้สึกว่ามีคนจ้องทำร้ายอยู่ตลอดเวลาคิดว่าคนรอบข้างไม่ชอบตนเอง หรือไม่ไว้ใจผู้อื่นอาการเหล่านี้เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอาการหลงผิด ซึ่งจะส่งผลให้ผู้ป่วยมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นหรือเข้าสังคมได้ยาก สาเหตุ หวาดระแวง ปัญหาสุขภาพจิต รู้สึกวิตกกังวลซึมเศร้า ความเชื่อมั่นในตัวเองต่ำ เสี่ยงที่จะไม่ไว้ใจหรือหวาดระแวงผู้อื่น อาการ หวาดระแวง การสังเกตว่าคนที่เรารู้จักหรือพบเห็นหวาดระแวง นั้นอาจจะไม่ง่ายนักโดยเฉพาะคนหวาดระแวงที่อายุมาก หรือมีการศึกษาเวลาระแวงจะสังเกตได้ยากเพราะเขาพอจะรู้ตัวว่าควรระแวงแบบไหน ทำให้ดูไม่ผิดปกตินัก สำหรับรายที่ระแวงมากๆหรืออายุน้อย เช่นวัยรุ่น สิบห้าถึงสิบหก ปีกลุ่มโรคจิตเภท ค่อนข้างชัดเจนและไม่มีระแวงอย่างเดียว มีอาการหูแว่วประสาทหลอนไม่อาบน้ำ ไม่แปรงฟันไม่ดูแลตัวเอง เคยเรียนหนังสือก็ไม่ไปเรียน สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่สังเกตได้ชัด การรักษา หวาดระแวงการใช้ยาจิตบำบัด การพักรักษาในโรงพยาบาล